พ่อใหญ่จินดามณี
จินดามณีก็เอาเข้าแล้ว อัด ยังว่าอัดได้ศอกหนึ่ง ม้วนมื้อนั้นอัดได้ขีดหนึ่ง บาดนี้ตัวนี้อัดได้ศอกหนึ่ง
อ๋อ
นั่นที่ตัวนั้นที่มันสิตันเลยกิน อัดเลยตั้ง ปืนยิงนี่ว่ามันแตกตุ่ม ถ้าบ่ออก ถ้ามันออกไปก็บ่ถืก ปลายปืนแตก เหรียญงวดนี้ เหรียญงวดนี้ดังกว่าทุกเหรียญ ทุกงวด แต่เบิ่งเด้อว่าบ่เชื่อ ผู้ปลุกเสก เหรียญงวดที่เอาออกงวดที่มานี่ ดังระเบิดกว่าได้ที่แล้วที่ผ่านมา
ขุนแผนกับเจริญพรนี่ เน้นไปทางไหนครับพ่อใหญ่ ขุนแผนน่ะเน้นไปทางไหนครับ
ขุนแผนก็ไปทางค้าขายคือเก่านั่นล่ะ
เจริญพรล่ะครับ
เจริญพรไปทางเงินแคล้วคลาดปลอดภัย เรียกทรัพย์
ครับ
จินดามณี
ครอบหมดแล้วเนาะพ่อใหญ่
ครอบแล้ว
กันของมุสลิมได้เนาะ
เรียบร้อย รับประกัน นี่เฒ่านี่เก่งคือหยัง ครับ มันมาหาคือเขา บ่มีปัญญาเฮ็ด ไอ้แค่อันผีมาวนซื่อก็บ่เฮ็ดบ่เป็น
อ๋อ ที่พระตะกี้
เจ้าคณะตำบลเจ็ดงา
มันอยู่ เพิ่นว่ามันอยู่ที่บารมี อยู่ที่บารมี
มันขึ้นอยู่กับบารมีตั๋ว ฮู้อยู่คาถามัน แต่ว่าไปสวดคาถาตัวเดียวกันอยู่ บารมีบ่เกิด
อ๋อ เจ้าคณะตำบลเลยบ่นี่พ่อใหญ่ โอ้โห โน่
ผู้ซ่า
บ่ธรรมดาเลย